สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดแพ็คนี่เลยแพ็คIniesta Iniesta นะตัวที่อยากได้สุดๆก็ ตัวนี้แหละ มีอยู่900ทอง ไปสุ่มกันเลยต้องพูดพร่ำทำเพลง สุ่มฟรีไปแล้ว เกลือเกลือ ไป เอ้ยยังสูตรก่อนก็ได้สูตรเตี๋ยว สี่หมดสี่หมด เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่โอเค นี่ก็สี่เหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อืม ยากเลย เกลือจ้ะ จะเหลือไปสุ่มไหมเนี่ย สุพนัทกู มีแววแล้ว อีกสักรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ไป อื้อ ได้แล้ว เหลือน่าจะไป แต่ไหนน่าสันหล่อนมาเลย มา เหลืออะไรเนี่ย เอออีก7,000สุพนัทกู สอง สาม สี่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่อืม คนแดง <coughs> ไอ้สัตว์ จะออกตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวยาวแม่งเลย ยัง ไม่ออก นิ่งเลย เฮ้ย นะ นี่คือเลย นี่ สัตว์ออกเฉย หรือเปล่า ออก Iniesta วะIniesta วะโอ้โห นึกว่าหลอก โอ้ โอ้ ไม่อยากได้ตัวนี้ Iniesta กับตูเล่ดิ เออ นะ สูตรอีกแล้วกูแม่งไม่ได้ผลด้วย 4 1 2 3 4เหลือสองตัวละเหี้ย แม่ง 1 2 3 4ไป อย่าเชื่อเลย เฮ้ย โอ้โห อะไรครับนี่อ่ะ ขอให้ขาย เฮ้ยคือเผลอแม่งได้ ออกแน่นอน นี่ไงไอสัตว์ เออ แต่ตัวเดียวอ่ะแม่งไม่ใช่กูหรอก มาแล้วจ้าตัวเล่เอ้ยแม่งคือเผลอแม่งออกว่ะไอ้เหี้ย น่าจะไม่เกลือนะเนี่ย คิดว่าไม่เกลือแล้วนะ แต่ตัวเดียวแล้วว่ะ ลึกปะเนี่ย มันจะลึกหรือเปล่าวะ 2 3 4เฮ้ยลึกปะเนี่ย โอ้โห ถึงนี่อะไร1 2 3 4 1 2 3 4จะบอกว่าออกเลยนะไป ออกเลยเปล่า จบไปโอ้โห กูลึกกูดูทรงแล้วกูลึก แล้วทองกูน่าจะหมดก่อนด้วย เอ้ยตังค์กูหมดก่อนแน่นอนไอ้เหี้ย3 ครั้งอ่ะ อะไร สุนัข ลาก่อนเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่แดกที่เผื่อไปเลยสัตว์ โอ้ย ยัง ไม่ออก เฮ้ย แป้งเปลี่ยนสีไอ้ ได้เลย เรียบร้อยไอ้สัตว์ไม่เหมาตู้จ้ะ เรียบร้อย มาแล้วพระเอก โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งล้อหลอกกูไอ้เหี้ย มาแล้วก็มาแล้ว ลูกรักลูกรัก เออ แต่รอแพ็คซี่อยู่เนี่ย แม่งเปิดไม่ทันไอ้เหี้ย โอเค นี่ก็มานี่แหละแค่นี้แหละ สมใจแล้วครับ เฮ้ย สวยๆเลยว่ะเอ้า ที่นี่มาไงเนี่ยโอ้ สุดยอด ไอ้เอ้ยยังไม่มีหมักใส่เดินว่ะ ต้องมายัดแล้วว่ะ เงินกูก็มีเยอะซะด้วย เฮ้ยสองคนนี้แม่งใช้ได้เดี๋ยวนี่ดิใช่ไหมเนี่ย กุตี กุตีกุตี ได้อยู่แหละเดี๋ยวแม่งเล่นด้วยกันเลยแอกด้วยกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย